ส่วนช่วงนี้ทุกครั้งที่ได้ดูเป็นต้องอมยิ้มตลอดตลอดอลอเล่นขำๆสะเก็ดดาว
สะเก็ดดาววันนี้มาฮาฮาขำๆกับหนุ่มตั๊ก บริบูรณ์ที่มาร่วมยินดีกับหนุ่มมิกในงานฉลองเปิดคลินิกเสริมความงาม โดยไม่ลืมที่จะขอ gift voucher เอาไปทำหน้าฟรีๆ
เอาแล้ว gift voucher อยู่ไหนครับเนี่ย ผมมาร่วมงานนี่ก็เพราะว่าผมจะมาเอา gift voucher ครับผมจะมาเอา gift voucher ครับผม แป๊บหนึ่งฮะรอ gift voucher ก่อน ครับพี่ตั๊กขอบคุณนะครับผม ให้ตายเถอะผมมาโชว์ตัวผมได้แค่ ห้าพัน บาทผมมาโชว์ตัวผมได้แค่ ห้าพัน บาทครับผม เดี๋ยวสิครับ เออคุณมิกครับ ห้าพัน บาทนี่มันน้อยเกินไปหรือเปล่าฮะ
เอาไปอีกห้าพันครับ
โอเคครับผมจะเงียบผมจะเงียบเลยผมจะเงียบเลย
พอไหมครับ โอเค
โอเคครับ
มาน้องนิวมา
บำรุงหน้า
อย่าไปถือสาคนบ้าอย่าไปถือสาคนบ้า
ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากสุดา มาติน และมิสพริตตี้ และพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้